เหลือเชื่อ ตะไคร้ใบเตยสามารถรักษาโรคเกาต์ให้หายขาดได้
นี้ ดรไมเคิล ลิส นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย
ซึ่งวันนี้เราก็ได้สูตรมา
วิทยาเขตลอสแอนเจลิสได้ให้คำอธิบายในเรื่องนี้ว่าบนดวงจันทร์ไม่มีอากาศ
เราก็จะมาแชร์บอกต่อค่ะ ซึ่งเป็นสูตรตะไคร้ใบเตย
ไม่มีกระแสลม
สามารถแก้โรคเกาต์ได้ดีจนเหลือเชื่อเลยค่ะ
แต่ที่ธงชาติสหรัฐที่เหล่านักบินอวกาศในภารกิจอพอลโล
เพียงมีตะไคร้แค่สี่ถึงห้าต้นใบเตย
สิบเอ็ด ติดตั้งกลับดูเหมือนว่ามีลมโบกสะบัดอยู่
สามถึงสี่
และ
ใบ น้ำสะอาด สอง ลิตร แล้วก็มาหั่นทุบ
นาซายืนยันเรื่องนี้ว่านักบินอวกาศในภารกิจอพอลโล
ตะไคร้ และหั่นใบเตย
สิบเอ็ดใช้เวลาอยู่ในแถบรังสีไม่ถึงสองชั่วโมง
ต้มจน ใบเตยแล้วก็
ระหว่างมุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์ซึ่งอยู่ในจุดที่รังสีอันตรายจากห้วงอวกาศมีความรุนแรงสูงสุดเพียงแค่
ตะไคร้ ต้มจนน้ำเดือดค่ะ พอเดือดได้ที่แล้วเราก็ลดไฟลงต้มอีก
ห้านาที
สิบห้านาที
จึงไม่ได้รับผลกระทบร้ายแรงจากรังสีนั้นแต่อย่างใด
ห้ามเปิดฝาหม้อโดยเด็ดขาดค่ะ ครบสิบห้านาทีทิ้งไว้ให้เย็น
สำหรับหลักฐานมากมายที่ยืนยันว่าการไปเหยียบดวงจันทร์เป็นเรื่องจริง
ดื่มแทนน้ำเปล่าติดต่อกันหนึ่งสัปดาห์จะล้างกรด
การโคจรสำรวจดวงจันทร์ขององค์การนาซาปล่อยเข้าสู่วงโคจรรอบดวงจันทร์ตั้งแต่ปีสองพันเก้า
ยูริกในเลือดสาเหตุของ อาการปวดเข่าจากโรคเกาต์ได้ดีมากๆ แบบไม่ต้องใช้ยากันเลยค่ะ
เครื่องยนต์ผลักดันของยานลูน่าโมดูลในระหว่างการเดินทางขากลับ นอกจากนี้หลักฐานทางธรณีวิทยา เช่น ตัวอย่างหินและแร่ธาตุต่างๆที่มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งนักบินอวกาศได้นำกลับมาจากดวงจันทร์ ก็ยังเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าการเดินทางครั้งนี้มีขึ้นจริงอย่างแน่นอน และอีกหนึ่งสิ่งที่พิสูจน์อีกว่านีล อาร์มสตรองและบัซ อัลดรินได้ลงไปเดินสำรวจบนดวงจันทร์มาแล้วจริงๆ ก็คือแผงกระจกขนาดกว้าง สอง ฟุตที่มีกระจกนับร้อยชิ้นติดตั้งอยู่ โดยพวกเขาได้ทิ้งกระจกนี้ไว้ สะท้อนกลับมายังโลกภายในระยะเวลา
สูตรนี้ได้รับการยืนยันจากคนไข้เองค่ะว่าได้ผลดีเกินคาด
ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า มีกระจกดวงใหญ่อยู่บนดวงจันทร์จริง
มีผลข้างเคียงแค่ทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้น
และยืนยันได้อีกด้วย
ซึ่งหลีกเลี่ยงก่อนดื่ม การดื่มก่อนนอนสักสองชั่วโมงค่ะ ซึ่งเราก็ต้มน้ำสมุนไพรจนเดือดพอเดือดก็ลดไฟลง แล้วก็ต้มต่ออีก สิบห้า นาที ห้ามเปิดฝาโดยเด็ดขาดค่ะ ครบ สิบห้า นาทีทิ้งไว้ให้เย็น ดื่มแทนน้ำเปล่าติดต่อกันหนึ่งสัปดาห์ จะล้างกรดยูริกในเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของการปวดเข่าจากโรคเกาต์ได้ดีแบบไม่ต้องใช้ยาเลยค่ะ เราก็ตั้งไฟต้มประมาณ สิบห้า นาทีจนเดือด ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ รอให้เดือดห้ามเปิดฝาหม้อ ก็ต้ม สิบห้า นาทีจนเดือดได้ที่เราก็ผ่อนไฟแล้วก็ต้มต่ออีกประมาณ สิบห้า นาที ตามสูตรค่ะ นี่ค่ะได้ สิบห้า นาทีแล้ว เราก็ได้น้ำตะไคร้ใบเตยรักษา โรคอาการโรคเกาต์ ซึ่งได้ผลอย่างเหลือเชื่อค่ะ รับประทานติดต่อกันหนึ่งอาทิตย์ก็เห็นผลค่ะ น้ำตะไคร้ใบเตย สูตรแก้รักษาโรคเกาต์ เพียงใบเตยสี่ใบ ตะไคร้สี่หัว น้ำสองลิตร ทานเป็นประจำอย่างต่อเนื่องภายในหนึ่งสัปดาห์ก็จะเห็นผลค่ะ